เดี๋ยวเราดูทีมงาน ที่ร้อยเอ็ดนะครับดูครับ ใช้ใช้รถสไลด์ นี่ครับ
รถสไลด์กับของนี่ที่กัน
ยังสุดอ่ะ ซื้อรถสไลด์มาแบกวิบาก
เข้ามาทำ
โคตรลงทุนอ่ะ
ทีมงานร้อยเอ็ดนะครับดูครับ ลงทุนเอาลงทุน ทีมอะไรนะ
DRTC
Motocross Team DRTC Motocross Team
เนี่ยทีมนี้เลยครับ
ดูก็ติดมอนสเตอร์นี่รู้เลยเนาะ
ดูครับทำรถสไลด์ นี่ทำเพื่อบรรทุกรถวิบากโดยเฉพาะ
ไม่พอก็เลยสั่งรถตู้มีสองคันขึ้น
เนี่ยทีมงานร้อยเอ็ด อยู่ปกติพี่เขาประจำที่ไหนพี่ทีมงาน อ๋อนี่เหรอมาจากมหาสารคามเหรอ อืม สนามที่ไหนนะพี่เนี่ย
สนามสนสนธยาพืชผลนะครับ
อยู่อำเภอ
จตุรพักตร์พิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดครับผม
นี่นี่คนนี้คนขับนี่พี่โจพี่คนนี้ชื่ออะไรเก่งๆนะเนี่ย
ที่จะกลับขี่ ไปขี่ให้ วุฒิชัยอะไรแต่งอยู่พักหนึ่ง ที่
แฟนสวยมากเลย แฟนน่าเจอ
เอาเมื่อกี้ที่
เขาขี่เซียเซีย
ห้า
อ๋อ
วายแซด
อืม
เขาจอดไปขี่ไปขี่อยู่สามร้อยหกสิบตอนในช่วง
อ่าใช่
สามร้อยหกสิบ
เจอกันอยู่เจอกันอยู่เอาพี่ฟงรออยู่พี่ฟงรถขึ้นรถยัง สิทธพลเนี่ยจินโจรู้จักหมดทุกคน โอ้โห ทำผลิตรถ ผลิตรถ ผลิตรถลากจูงขึ้นมาเพื่อบรรทุกมอเตอร์คอร์สในการแข่งขัน DRCT Motocross ที่ยังไม่ดึงสไลด์ขึ้นครับ โอ้รถสวยมาก สุดยอดครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ครับคลิปนี้สวัสดีครับ